สิ่งนี้ที่น่าสนใจผมเอามาให้ดูทุกท่านนะครับ คุณเดวิดแซกเนี่ยมีคำพูดหนึ่งวิเคราะห์เอาไว้นะผมอ่านแล้วผมก็เป็น น่าสนใจนะเลยเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเขาบอกว่าการที่เฟดทำแบบนี้เนี่ย เฟดทำแบบทุกวันเนี่ยที่กำลังทำเนี่ยเข้ามา bail out เข้ามาอุ้มเข้ามาอะไรเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการแบ่งมาตรฐานออกเป็น2อันคุณกำลังจะเตะแบงค์เนี่ยออกเป็น2กลุ่มนะคุณกำลังจะเอามีดหั่นเค้กเนี่ยออกเป็น2ก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยคือแบงค์แบบที่1นะ Tier 1 แบงค์กับ Tier 2 แบงค์คุณกำลังทำอย่างนี้นะฮะ โดยไม่รู้ตัวแบงค์ Tier 1 ก็คือแบงค์ใหญ่ๆทั้งหลาย too big to fail แน่ too big to fail พวกแบงค์ใหญ่ๆเนี่ย มันใหญ่เกินไปถ้ามัน fail เนี่ยมันจะกระทบเศรษฐกิจใหญ่ๆภาพรวมทั้งหมดแบบเนี้ย เฟดจะไม่ยอมให้ล้มนะเมื่อเฟดไม่ยอมให้ล้มเนี่ยเฟดจะทำแบบนี้ครับ if you have money there is it true deposit you can't lose it นะนี่คือค่านิยมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราฝากเงินไว้ที่แบงก์ใหญ่ๆ คุณก็จะปลอดภัยคุณก็จะไม่มีวันเสียมันเพราะว่าเฟดจะอุ้มตลอดไปนะฮะเพราะมัน too big to fail get ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังเฟดกำลังจะสร้างค่านิยมแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็ค่านิยมแบบที่2 tier ที่2ก็คือ ถ้าคุณฝากในธนาคารอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับeveryone else นะครับ if you have money there it is not true deposit มันจะทำให้มันไม่เป็น true deposit หรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ secure loan แล้วก็ can lose if the bank fail นะครับ ก็เฟดคำถามของคุณเดวิดซาร์กเนี่ยคือถามไปที่เฟดแหละคล้ายๆว่าคุณกำลังจะสร้างบรรทัดฐานของธนาคารในสหรัฐหรือเปล่าแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือธนาคารใหญ่ ที่ยังไงมันก็ไม่ล้มนะเพราะถ้าล้มเนี่ยมาอุ้มแน่นอนกับอีกกลุ่มหนึ่งคือล้มได้นะฮะถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ย มันจะวุ่นวายกันต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้าย มันจะเกิด bank run กับธนาคารเล็กและสุดท้ายเงินมันก็จะไปอยู่กับธนาคารใหญ่หมดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ พูดเรื่องไอ้ตัว bank run นิดนึงแล้วกันนะฮะ bank run นิดนึงตอนนี้ประกาศออกมาอุ้มแล้วนะครับเป็นภาพที่ผมคาดการเอาไว้แหละผมบอกว่าปล่อย run ไม่ได้เลยนะครับทำไมผมถึงเชื่อว่าปล่อยให้มันล้มไม่ได้นะครับการปล่อยให้ธนาคารล้มนะถึงแม้คุณจะบอกว่าธนาคารเนี่ยเป็นธนาคารที่ก็ไม่ได้ติดใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันก็ใหญ่เพียงพอที่จะถือว่าเป็นการล้มใหญ่ที่สุดอันดับ2ของอเมริกาต่อเนื่องจากWashington Mutual นะครับ Washington Mutual เนี่ยเป็นการล้มอันดับ1แล้วกันเราไม่นับตัว Lehman Brothers นะ Lehman Brothers เนี่ยเป็น ไม่ใช่แบงค์นะเป็นสถาบันการเงินนะเราตัดนั้นออกไปนะถ้านับเฉพาะตัวแบงค์เองเนี่ย Washington Mutual คืออันดับ1นะครับอันดับ2เนี่ยก็คือ SVB นั่นเองนะถ้าปล่อยล้มนะครับ ก็วันนี้ SVB มีมูลค่าระดับนั้นนะครับล้มไปเนี่ยมันไม่ใช่ผลที่ดีหรอกนะครับแล้วเราก็เห็นแล้วว่าการเพิ่ม insurance เนี่ยมันไม่ได้ผลนะฮะไอตัว 250,000 ที่บอกว่า AFDIC จะเข้ามาอุ้มเนี่ยมันอุ้มได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ insure เลยนะฮะมันไม่ insure มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้ามันเป็นแบบนี้นะฮะคือคนที่ไม่ insure คนที่แบบเขาเรียกว่าสถาบันการเงินแล้วกันส่วนใหญ่จะเป็นสถาบันการเงินที่มีเงินเยอะเนาะเงินเยอะเนี่ยมันเกิน 250,000 อยู่แล้วพวกบุคคลธรรมดามันไม่ค่อยมีปัญหาไอ้สถาบันการเงินที่เงินเกิน 250,000 เนี่ย จะแห่ถอนเงินไปยังที่ต่างๆหมดเลยนะ คือถ้าคุณปล่อยล้มเนี่ย มันจะเกิด bank run กับที่อื่นๆด้วยอันนี้คือเอฟเฟกที่ผมคาดไว้นะว่ามันเป็นภาพที่ไม่ดีไม่รู้เพื่อนๆคิดภาพตามกันเปล่าถ้าคุณปล่อย SVB ล้มเนี่ย โอเคไอ้พวกอยู่ในนี้ก็รับชะตากรรมไป ไอ้ฝั่งธนาคารอื่นเนี่ยก็ต้องคิดนะผู้ที่ใช้ธนาคารอื่นก็คิด ถ้าเกิดธนาคารเราเป็นแบบ SVB บ้างก็แย่นะแล้วเราก็มีเงินมากกว่า 250,000 ด้วยเราได้ไม่ครบแน่เลย bank run นะทุกคนจะแห่ถอนกันไปหมดนะครับแต่ความน่าตกใจก็คือการถอนเนี่ยแล้วถอนไปเก็บไว้ไหนฮะถอนไม่เก็บในตุ่มไม่ได้นะมันก็ต้องถอนแบงค์ไปสู่แบงค์เนาะมันก็เหมือนความเสี่ยงหนึ่งไปอยู่ความเสี่ยงหนึ่งอยู่ดีนะครับมัน ก็แล้วแต่ว่าใครไปเลือกลงอันไหนลงไหนผุก็ซวย <laughs> คือมันก็วนกันอยู่ในเนี้ยใน ecosystem นั่นแหละ แบงก์ก็จะเกิดการ run แล้วก็ run ต่อไปสุดท้ายเงินก็จะไปกองอยู่ที่แบงก์ใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ไม่น่าจะทำให้เกิดขึ้นนะ bank run เนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันหยุดยากนะแล้วสุดท้ายมันก็จะนำพาไปสู่ <coughs> วิกฤตแบบ subprime เมื่อปี 2008 ที่มี bank run เยอะๆนะคนก็ตกใจแห่ถอนกันอุตลุดเลยนะครับ วิธีการแก้นะในสมัยตอนที่เป็น subprime เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการพยายามจะยกระดับเงินค้ำประกันของ FDIC ด้วยนะครับ FDIC เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ค้ำถึงขนาด 250,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมนานแล้วด้วยมันจะน่าจะค้ำอยู่ประมาณ100,000เพื่อนๆนึกภาพตามไหม สมัยก่อนเนี่ยค้ำเงินค้ำประกันอ่ะ100,000อ่ะเหมือนบ้านเราสมัยก่อนผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ตอนนี้ค้ำ1,000,000ใช่ไหมมีเสียหายก็จ่ายให้1,000,000นะครับแต่มากกว่านั้นก็ถือว่า export ไป สมัยก่อนเนี่ยประมาณ100,000มั้งนะครับเพราะ100,000เนี่ยมันค่อนข้างน้อย พอน้อยแล้วเนี่ยนิดเดียวเนี่ยคนที่มีตังค์มากหน่อยเนี่ยนิดเดียวก็โอ้โหกูเสี่ยงละ กูก็ต้องหาที่ไปนะก็คือมันจะเพิ่มอาการ bank run มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการหนึ่งเลยที่จะพยายามปรามไว้ว่าไม่ให้ทุกคนถอนเนี่ยคือขยับเพดาน FDIC เนี่ยขึ้นณตอนนั้นก็ขยับขึ้นเป็น 250,000 พอขึ้นเป็น 250,000 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นสมมุติผมมีเงิน 150,000 ตอนแรกผมจะไปอยู่แล้วเพราะว่าคุณประกันแค่100,000เนี่ย 150,000ผมจะไปแล้วนะแต่พอออกไปเป็น 250,000 ใช่ไหม 250,000 ผมไม่ไป <laughs> เพราะประกันเนี่ยผม 250,000 ผมยังอยู่ในงบนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้นะผมไม่รู้นะอันนี้มันยังไม่ได้เกิด bank run อะไรหรอกนะครับมันยังเล็กมันยังวงเล็กๆอยู่ ก็ขยับ FDIC ขึ้นไปเลยไหมเป็นล้านเลย <laughs> ตอนนี้ 250,000 ใช่ไหม ขยับเป็นล้านเลยพอขยับเป็นล้านปั๊บก็มันก็จะชะลอการถอนออกได้ของ bank run อันนี้พูดให้ฟังนะแต่ว่ามันยังไม่ได้เกิด bank run ซะหน่อยนะแต่ว่าอีกท่าหนึ่งที่เฟดน่าจะใช้ได้ก็คือการขยับ FDIC ขึ้นเนี่ยแหละ ทำให้ชะลอการถอนเงินออกไปเยอะๆนะ ประมาณนี้แล้วกัน